คำสั้นๆ แต่ว่ามันช่างมีความหมาย สวัสดีต้อนรับปีใหม่ พูดจากใจตรงนี้ดังว่า สิ่งที่ร้ายๆ ให้ผ่านไปอย่าได้คืนมา สิ่งใดที่ปรารถนา ให้ได้มาดังที่ใจหมาย เก็บเอาไว้ก่อน ฝากเอาไว้ก่อน ขออวยพรวันขึ้นปีใหม่ หมดหนี้หมดสิน หมดโรคหมดภัย ทำอะไรขอให้เจริญ อย่าได้มีทุกข์ อย่าได้มีทุกข์ ให้มีความสุขกันแต่เนิ่นๆ หยิบจับอะไรขอให้ได้เงิน ให้เจริญ ทั้งหน้าที่การเงินการงาน ลาปีเก่าลาความเศร้าที่เราเคยมี เริ่มต้นปีใหม่ปีนี้ สิ่งดีๆ มาหาทุกท่าน ผู้สูงอายุให้แข็งแรงทั้งคนพิการ ประชาชนตำรวจทหาร ข้าราชการพี่น้องทุกคน เก็บเอาไว้ก่อน ฝากเอาไว้ก่อน ขออวยพรวันขึ้นปีใหม่ หมดหนี้หมดสิน หมดโรคหมดภัย ทำอะไรขอให้เจริญ อย่าได้มีทุกข์ อย่าได้มีทุกข์ ให้มีความสุขกันแต่เนิ่นๆ หยิบจับอะไรขอให้ได้เงิน ให้เจริญ ทั้งหน้าที่การเงินการงาน
ไตร คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ เทพเทวดาทั้งปวงที่สถิตอยู่ทั่วสากลโลก องค์บรมครูปู่เจ้ากาดำ ขอพรให้ทุกท่าน ได้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงิน มีเงิน มีทอง มีโชค มีลาภ ค้าขายก็ให้ร่ำรวย ถูกหวยปรารถนากันมากกว่าอย่างอื่นใดใช่ไหม อ่ะ ก็ขอให้ถูกหวยร่ำรวยรางวัลที่ 1 สาธุ รวย รวย รวยทุกคน ก็ให้คนติดตามช่อง Pnewssurin ให้ทะลุล้านวิว